ในช่วงวันที่ สิบ ตุลาคมถึงวันที่ สิบห้า ตุลาคม สภาพอากาศบ้านเราจะเป็นยังไงบ้างคะ
ทางกรมอุตุนิยมวิทยาประกาศแจ้งเตือนแล้วครับ ช่วงวันที่ สิบ ถึง สิบสอง ตุลาคม ภาคกลาง รวมถึงกรุงเทพมหานคร ปริมณฑล ภาคตะวันออก และภาคใต้ จะมีปริมาณฝนตกหนักบางแห่งครับ ส่วนภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีฝนลดลงแล้ว เนื่องจากร่องมรสุมพาดผ่านบริเวณภาคกลางตอนล่างแล้วครับ ภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบน พัดปกคลุมบริเวณทางด้านภาคเหนือ และภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ในขณะที่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ พัดปกคลุมบริเวณทะเลอันดามันภาคใต้และอ่าวไทย ส่วนในช่วงวันที่ สิบสาม ถึง สิบห้า ตุลาคมครับ ประเทศไทยตอนบนมีฝนเพิ่มขึ้น เนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็น แผ่ลงมาปกคลุมบริเวณประเทศจีนตอนล่าง และทะเลจีนใต้ ในขณะที่ร่องมรสุมพัดผ่านภาคกลางตอนล่าง ภาคตะวันออก และภาคใต้ตอนบน ประกอบกับลมตะวันออก และลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดนำความชื้นจากทะเลจีนใต้และอ่าวไทย เข้าปกคลุมประเทศไทยตอนบนครับ ในขณะที่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ยังคงพัดปกคลุมบริเวณทะเลอันดามันภาคใต้และอ่าวไทยสำหรับบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทย คาดว่าจะมีคลื่นสูง หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรตลอดช่วงครับ